أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم หะดีษที่เกี่ยวกับการดะวะห์และตักลิก หะดีษที่ 1 จากอะบูซะอีด อัลคุดรี เล่าว่าฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่าผู้ใดในหมู่พวกเจ้าเห็นความชั่ว ก็จงหักล้างมันด้วยมือ ของพวกเขาหากไม่สามารถก็ด้วยวาจาของเขา หากไม่สามารถก็ด้วยเจตนาในใจของเขา วิธีหลังนี้ถือว่าระดับต่ำสุดของการศรัทธา มีปรากฏในรายงานอื่นว่าผู้ใดไม่สามารถจะหักห้ามด้วยวาจาก็เขาหักห้ามด้วยจิตใจของเขาก็ปลอดภัย และมีปรากฏในรายงานอื่นอีกว่าผู้ใดหักห้ามด้วยจิตใจ เขาก็เป็นผู้ศรัทธามั่นเช่นกัน แต่หลังจากนี้ก็ไม่มีระดับชั้นใดอีกแล้วนอกจากการศรัทธาอีมาน มีหะดีษอีกหลายหะดีษเกี่ยวกับงานสำคัญนี้ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายต้องใคร่ครวญ และพิจารณาความบกพร่องต่อหน้าที่ของพวกเรา จะมีใครสักกี่คนที่จะทำหน้าที่หักห้ามความชั่วด้วยน้ำมือหรือกำลังของพวกเขา เมื่อใดประสบหรือจะคาดค้าน ด้วยกล่าวว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งฮารอม หรืออย่างน้อยที่สุดแม้แต่เพียงสามารถปฏิบัติขั้นต่ำสุดของการศรัทธาก็รู้สึกรังเกียจ แต่ก็มีผู้ปฏิบัติกันน้อยมาก ท่านทั้งหลายจงไตร่ตรองดูเถิด หะดีษที่ 1 จากอะบูซะอีด อัลคุดรี รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เล่าว่าฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่าผู้ใด ในหมู่พวกเจ้าเห็นความชั่วก็จงหักล้างมันด้วยมือ ของพวกเขาหากไม่สามารถก็ด้วยวาจาของเขา หากไม่สามารถก็ด้วยเจตนาในใจของเขาวิธีหลังนี้ถือว่าระดับต่ำสุดของการศรัทธา มีปรากฏในรายงานอื่นว่าผู้ใดไม่สามารถจะ หักห้ามด้วยวาจาก็ให้หักห้ามด้วยจิตใจของ เขาก็ปลอดภัย และมีรายงานอื่นอีกว่าผู้ใดหักห้ามด้วยจิตใจ เขาก็เป็นผู้ศรัทธามั่นเช่นกันแต่หลังจากนี้ว่ามีประโยชน์ไม่มีระดับใด แต่หลังจากนี้ก็ไม่มีระดับชั้นใดอีกแล้วของการศรัทธา มีหะดีษอีกหลายหะดีษเกี่ยวกับงานสำคัญนี้ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายต้องใคร่ครวญ และพิจารณาความบกพร่องต่อหน้าที่ของพวกเรา จะมีใครสักกี่คนที่จะทำหน้าที่หักห้ามด้วยความชั่ว ด้วยน้ำมือหรือกำลังของเขาเมื่อใดประสบหรือจะ คัด หรือจะคัดค้านด้วยกล่าวว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งฮารอม หรืออย่างน้อยที่สุดแม้แต่เพียงสามารถปฏิบัติขั้นต่ำสุดของการศรัทธาหรือรู้สึกรังเกียจ แต่ก็มีผู้ปฏิบัติกันน้อยมาก ท่านทั้งหลายจงไตร่ตรองดูเถิด ฮะดีษที่ 1 จากอะบูซะอีด อัลคุดรี รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เล่าว่าฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าผู้ใดในหมู่พวกเจ้าเห็นความชั่วก็จงหักล้างมันด้วยมือของพวกเขา หากไม่สามารถก็ด้วยวาจาของเขา หากไม่สามารถก็ด้วยเจตนาในใจของเขา วิธีหลังนี้ถือว่าระดับต่ำสุดของการศรัทธา มีปรากฏในรายงานอื่นว่าผู้ใดไม่สามารถจะหักห้ามด้วยวาจาก็ให้หักห้ามด้วยจิตใจของเขาก็ปลอดภัย และมีปรากฏในรายงานอื่นอีกว่าผู้ใดหักห้ามด้วยจิตใจ เขาก็เป็นผู้ศรัทธามั่นเช่นกัน แต่หลังจากนี้ก็ไม่มีระดับชั้นใดอีกแล้วของการศรัทธา มีฮะดิษอีกหลายฮะดิษเกี่ยวกับงานสำคัญนี้ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายต้องใคร่ครวญและพิจารณาความบกพร่องต่อหน้าที่ของพวกเรา จะมีใครสักกี่คนที่จะทำหน้าที่หักห้ามด้วยความชั่ว จะมีใครสักกี่คนที่ทำหน้าที่หักห้ามความชั่วด้วยน้ำมือหรือกำลังของพวกเขาเมื่อใดประสบหรือจะคัดค้านด้วยกล่าวว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งฮารอม หรืออย่างน้อยที่สุดแม้แต่เพียงสามารถปฏิบัติขั้นต่ำสุดของการศรัทธาคือรู้สึกรังเกียจ แต่ก็มีผู้ปฏิบัติกันน้อยมาก ท่านทั้งหลายจงใคร่ครวญดูเถิด